สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเฉลยโจทย์ปัญหา สี่จุดสอง นะครับ ในหนังสือวิชาทฤษฎีจำนวนของมูลนิธิสอวนนะครับ ก็โจทย์ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ โจทย์ปัญหา สี่จุดสอง มีทั้งหมด สี่ ข้อ เราก็เหมือนเดิมว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแนวให้ฝึกใช้คอมพิวเตอร์มากกว่านะครับ ไม่ได้เป็นแนวเชิงทฤษฎีหรือว่าแก้โจทย์ปัญหาแบบใน ที เอ็ม โอ ไอ เอ็ม โอ นะครับ ดังนั้นก็คือดูผ่านๆก็ได้นะครับ ไม่ได้ต้องสนใจอะไรมาก มาดูข้อแรกกันก่อนนะครับ ก็คือข้อแรกเฉพาะข้อแรกนี่แหละที่น่าสนใจแล้วก็ ควรจะรู้ไว้นะครับสำหรับโจทย์แข่งขัน ที เอ็ม โอ ไอ เอ็ม โอ แล้วก็ Elementary Number Theory เอ่อที่จริงมันมาจาก Wilson Theorem ซึ่งตอนหลังคงจะได้เรียนนะครับ ดังนั้นก็ ตอนพิสูจน์ครั้งแรกอาจจะทำไม่ได้เนี่ยไม่ต้องตกใจที่จริงมันคือส่วนหนึ่งของทฤษฎีบทที่เรียกว่า Wilson Theorem นะ อันนั้นก่อนอื่นข้อหนึ่งบอกไว้ก่อนว่าโจทย์มันผิดนิดนึงนะครับโจทย์ผิดเล็กน้อยนะ คือตกไปนิดหน่อยนะครับ คือที่จริงเขาต้องให้ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกตั้งแต่สองนะครับ นะตรงเนี้ย <coughs> คือ n มันต้องตั้งแต่สองนะเราค่อยบอกว่า n เป็นจำนวนเฉพาะก็ต่อเมื่อ n เนี่ยมันหาร n ลบหนึ่ง factorial บวกหนึ่งลงตัว โดยขาไปเนี่ย เอ่อ <coughs> เราก็จะสมมุติ n เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยนะ แล้วก็เราก็อ้าง Wilson Theorem ไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ได้ต้องพิสูจน์ Wilson Theorem นะ <coughs> สมมติ n เป็นจำนวนเฉพาะนะ แล้วก็เราก็บอกว่าโดย Wilson Theorem เนี่ย ซึ่งก็คือจริงๆคือตัวที่เขาให้พิสูจน์เนี่ยมันคือ Wilson Theorem เลยนะ Wilson Theorem บอกว่าถ้า p เป็นเฉพาะเนี่ย จะได้ว่า p ลบหนึ่ง factorial เนี่ย congruent กับลบหนึ่ง modulo p อย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ n เป็นจำนวนเฉพาะก็คือเราเลยได้ว่า n ลบหนึ่ง factorial เนี่ย congruent กับลบหนึ่ง modulo n ซึ่งก็คือตามที่เขาต้องการเลยนะ ก็คือดังนั้นเนี่ยก็คือ n มันก็จะหาร n ลบหนึ่ง fact บวกหนึ่งลงตัว <coughs> ต่อไปขากลับนะก็คือเราก็ สมมุติว่า n เนี่ย หารตัวนี้ลงตัวนะครับ แล้วก็พอจะแสดงว่า n เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ย ผมก็จะใช้ contradiction แล้วกันนะ ผมก็สมมุติมันเป็นจำนวนประกอบแล้วกันนะ อันนี้คือส่วนสำคัญที่เราต้องเอา n มากกว่าเท่ากับสองนะ ในกรณีที่ n เป็นหนึ่งเนี่ย หนึ่ง หนึ่งยังไงมันหารตัวนี้ลงตัวอยู่แล้วนะครับ แต่หนึ่งก็เราก็ไม่ได้นับว่าเป็นจำนวนเฉพาะนะ ดังนั้นก็คือที่จริงโจทย์มันผิดเล็กน้อยนะ ก็คือเราต้องสตาร์ทที่ n ตั้งแต่สองเป็นต้นไปนะ ไม่นับหนึ่ง สมมติ n จำนวนตัวประกอบเรียบร้อยแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย มีนะ จำนวนเต็ม จำ จำนวนประกอบก็คือไม่ได้มีตัวหารแค่สองตัวคือหนึ่งในตัวมันเองนะ มีตัวหารตัวอื่นด้วย ดังนั้นผมก็จะบอกว่ามีจำนวนเต็มเต็มบวก a เนี่ยนะที่มันเป็นตัวหารเนาะ นะตามนี้ นะก็คือมีจำนวนเต็มบวกตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวหารของ n แล้วก็ไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่ตัวมันเอง ดังนั้นก็คืออยู่ระหว่างหนึ่งกับ n แล้วเราก็บอกว่าอย่างนี้ <coughs> จาก a น้อยกว่า n เพราะฉะนั้น a มันก็ต้องหาร n ลบหนึ่ง fac ลงตัวแน่นอน เหมือนเดิมนะ ที่ n n ลบหนึ่ง fac เนี่ย มันมันก็คือหนึ่งคูณสองคูณไปเรื่อยจนถึง n ลบหนึ่ง และการที่ a มันน้อยกว่า n เนี่ย ก็คือ a ก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ n ลบหนึ่ง ซึ่งก็คือ a มันโผล่ เป็น factor สักตัวในเนี้ยนะครับ ดังนั้น a หาร n ลบหนึ่ง fac แน่นอน แล้วก็การที่ a หาร n นะ และ n หารตัวนี้ ถ่ายทอดเนาะ a หาร n แล้วก็ n ไปหารตัวนี้ a ก็ต้องหารตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เรามี a หาร n fac n ลบหนึ่ง fac บวกหนึ่งกับ n ลบหนึ่ง fac ดังนั้นถ้าเอาสองตัวนี้จับลบกัน a ก็ยังหารลงตัวนะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเพิ่มเพิ่ม เพิ่มหน้านิดนึงแล้วกัน เพราะฉะนั้น a ก็เลยหาร n ลบหนึ่ง fac บวกหนึ่งลบกับ n ลบหนึ่ง fac ซึ่งก็คือ a หารหนึ่งลงตัว จำนวนเต็มบวกที่หารหนึ่งลงตัวก็มีแค่ตัวเดียวคือหนึ่งเนาะ ซึ่งจะเกิดข้อขัดแย้งนะ กับ หนึ่งน้อยกว่า a น้อยกว่า n ตรง ตั้งแต่ตรงนี้เนาะ เกิดข้อขัดแย้งกับอันนี้นะ อันนี้ได้ a เท่ากับหนึ่ง อันนี้ a มากกว่าหนึ่ง พอเกิดข้อขัดแย้งก็คือเกิดจากตรงที่การสมมุติว่า n เป็นจำนวนประกอบ ดังนั้น n เป็นจำนวนประกอบไม่ได้ n ก็ต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะ เหมือนเดิมนะ เรา n ตั้งแต่สองแล้วนะ ดังนั้นหนึ่งไม่เกี่ยวนะ ก็จะจบการพิสูจน์ ข้อ หนึ่ง แค่นี้เนาะส่วน สาม ข้อที่เหลือก็ดูผ่านๆก็พอนะครับ อันนี้ผม เกริ่นไปแล้วเนาะว่ามันมันเกี่ยวกับ computational number theory คือให้ฝึกใช้คอมมากกว่านะครับ ดังนั้นก็ผมเฉลยให้ดูเลยนะ ข้อสองเนี่ยเขาบอกว่าจงแสดงว่าจำนวนเต็มเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เนี่ยสามารถเขียนอยู่ในรูปผลบวกของจำนวนเฉพาะ สองจำนวนได้ คือนี่มันเกี่ยวข้องกับ การใช้คอมพิวเตอร์ตรวจสอบ Goldbach conjecture ในเบื้องต้นนะ Goldbach conjecture เนี่ยบอกว่าสำหรับทุกจำนวนเต็มนะไม่ไม่ไม่มันจะไม่จำเป็นต้องสามตัวนี้นะจำนวนเต็มคู่อะไรก็ตามที่ตั้งแต่ สี่ เป็นต้นไปเนี่ยมันจะสามารถเขียนอยู่ในรูปผลบวกของจำนวนเฉพาะ สอง ตัวได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ ถ้าเราเชื่อ Goldbach conjecture เรายังไงเราเขียนได้แน่ๆนะเราก็แค่ไป เปิดตารางจำนวนเฉพาะก็ได้หรือรันคอมดูก็ได้เนี่ย ว่ามันจะเขียนยังไงนะซึ่งอันนี้ก็คืออันหนึ่งที่ผมเปิดตารางเรียบร้อยแล้วนะเปิดในตารางหรือว่าใช้คอมเช็คเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็จะได้ตัวนี้มานะอย่างเช่นไอ้หนึ่งแปดแปดสี่เนี่ยนะก็คือเขียนอยู่ในรูปจำนวนเฉพาะสองตัวคือหนึ่งแปดเจ็ดเก้าบวกห้าอาจจะมีคู่อื่นได้อีกนะไม่ไม่ใช่มีไม่ใช่มีแค่คำตอบเดียวนะมันมีได้อีกหลายอันนะแล้วก็หนึ่งเก้าหกศูนย์เนี่ยก็เป็นหนึ่งเก้าสี่เก้าบวกสิบเอ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าแปดแปดเท่ากับหนึ่งเก้าห้าหนึ่งบวกสามสิบเจ็ดซึ่งอาจจะมีคู่อื่นทุกๆตัวเนี่ยมันไม่ได้มีอันเดียวอยู่แล้วนะมันมันมีได้หลายคำตอบดังนั้นคือไปเปิดตารางหรือว่าใช้คอมดูเนี่ย มันเราก็สามารถหาคำตอบได้อีกหลากหลายเลยนะดังนั้นเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูก็แล้วกันนะว่าเออพอผมใช้แค่แอปพลิเคชัน Wolfram Alpha เนี่ย ใช้ใส่คำสั่งง่ายๆเลยนะแล้วก็จะได้คำตอบตรงนี้มายังไงนะเดี๋ยว ยกตัวอย่างให้ดูสักอันนะหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่แล้วกันเนาะว่าทำไมผมได้อันนี้มา อ่านี่คือตารางที่ เดี๋ยวนะผมขอเขียนก่อนนะเราอยากเขียน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เป็นผลบวกของจำนวนเฉพาะสองตัว แล้วผมก็ใส่คำสั่งนะ ใน Wolfram Alpha เนี่ย ว่าให้บอกมาซิว่าจำนวนเฉพาะที่มัน น้อยกว่า สามพัน มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้คือส่วนหนึ่งเฉยๆนะ <coughs> ที่จริงคือคือมันมันก็จะไล่ตั้งแต่สอง สาม ห้า เจ็ดตรงเนี้ยแต่นี้ผมแคปมาให้ดูเฉพาะ บางส่วนนะครับ ก็ ทำอย่างนี้ ผมต้องการเขียน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เป็นผลบวกของจำนวนเฉพาะสองตัวผมก็ไปเล็งจำนวนเฉพาะที่มันอยู่ใกล้ๆ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เช่นในตารางเนี่ยผมก็อ่ะเล็งแถว หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเนี่ยเยอะแยะเลยนะ ไปเล็งไอ้ตัวที่ใกล้ๆก็ได้อย่างเช่น ตัวที่ใกล้และยังไม่เกินนะยังไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ดังนั้นผมก็อ่ะโอเค อาจจะลองว่าเอา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ดูสิ อย่างเงี้ยนะตามเนี้ย แล้วก็ผมก็ดูว่ามันขาดไปเท่าไหร่ใช่ไหมมันขาดไป ห้า ผมก็เลยบวก ห้า ซึ่งก็โอเคละ จบเรียบร้อย ก็เลยได้ออกมาเป็นตรงเนี้ยนะ ตามนี้ แต่ว่าเราจะเล็งตัวอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากลองเป็นเนี้ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เงี้ยก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เราก็เพิ่มไปอีก เจ็ด มันก็ครบพอดีเหมือนกัน แล้วก็เป็นคำตอบที่ใช้ได้เหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยเราเราอาจจะเขียนเป็น หนึ่งพันแปดร้อย เอ้ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ บวก เจ็ด อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ก็ได้หลายหลายแบบตามที่เรา อยากลองนะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก็เหมือนกันนะ ผมก็เล็งแบบนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก็ไปเล็งตัวที่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าเนี่ย เอามันใกล้ๆเนี่ย <coughs> ก็อย่างเช่นอันนี้ แต่ถ้าใช้ หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นะ ถ้าใช้ หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง มันจะขาดไป เก้า ซึ่ง เก้า ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราก็ไม่เอา อย่างเงี้ย แล้วผมก็เล็งต่อไป หนึ่งเก้าสี่เก้า อ่ะ ผมก็โอเค เอาลอง หนึ่งเก้าสี่เก้า เราก็จะเห็นว่ามันขาดไป สิบเอ็ด อย่างนี้นะ ซึ่ง สิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นคำตอบหนึ่งนะ หนึ่งเก้าสี่เก้า บวก สิบเอ็ด เรียบร้อย คราวนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้อันอื่นเงี้ย เราก็เล็งอันถัดไปก็ได้นะ อย่างเช่น ก็ลองอันนี้ก็ได้เนี่ย หนึ่งเก้าสามสาม เงี้ยนะ จะเห็นว่ามันขาดไป ยี่สิบเจ็ด เนาะ ซึ่ง อ่า มันไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราก็ไม่เอา ต่อไปเราก็ไปเล็ง หนึ่งเก้าสามหนึ่ง แล้วเราก็ <coughs> ดูว่ามันขาดไปเท่าไหร่ มันขาดไป ยี่สิบเก้า เราก็เลยโอเค แสดงว่ามันใช้ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง บวก ยี่สิบเก้า ก็ได้นะ ยี่สิบเก้า เป็นจำนวนเฉพาะเราน่าจะจำได้อยู่แล้วเนาะ หรือนั่งตรวจก็ตรวจแป๊บเดียวก็เสร็จละครับ ตัวเลขมันน้อยนะครับ ดังนั้นก็ได้อีกคำตอบหนึ่งมานะ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง กับ ยี่สิบเก้า แบบนี้เป็นต้นนะ ตัวอื่นก็ทำนองเดียวกันนะครับ ก็ลองไปฝึกลองทำเองดูก็ได้นะ เนี่ยใส่ในใส่คำสั่งตรงนี้นะ ในในแอปพลิเคชัน Wolfram Alpha เนี่ย prime numbers less than three thousand เนี่ย แล้วมันก็จะ list มาให้เราเยอะแยะเลยนะครับ ครบ ครบด้วยนะครับ ไม่ได้ข้ามนะ การใช้คอมพิวเตอร์หาจำนวนเฉพาะทั้งหมดที่ไม่เกิน สามพัน ไม่เกิน สามหมื่น หรือ สามล้านอะไรพวกเนี้ย คอมพิวเตอร์สามารถทำได้โดยง่ายนะ แต่ถ้าตัวเลขเยอะเกินไปนั่นแหละ ที่อาจจะต้องใช้ คอมพิวเตอร์แบบดีๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าตัวเลขไม่ได้ ไม่ได้เยอะเกินเนี่ยนะ พวก หนึ่งล้าน สองล้าน สามล้านนี่ไม่ต้องห่วงนะ ใช้ใช้คอมพิวเตอร์ธรรมดาได้นะครับ ดังนั้นสำหรับ ข้อนี้ผมก็ข้ามเลยแล้วกันนะ ส่วนถัดมานะข้อสาม ข้อสามเนี่ยเขาก็ให้เขียนจำนวนเต็มพวกนี้นะอยู่ในรูปผลบวกของจำนวนเฉพาะสามจำนวน อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับ Goldbach Conjecture นะว่าจำนวนเต็ม คี่เนาะ อันนี้จำนวนเต็มคู่เนาะ ส่วนจำนวนเต็มคี่เนี่ยก็คือ อ่าก็จะมี ข้อคาดเดาว่ามันสามารถเขียนอยู่ในรูปผลบวกของจำนวนเฉพาะสามตัวได้ ซึ่งข้อคาดเดานี้นี่มีคนพิสูจน์ไปแล้วก็คือวีโนกราดอฟนะ ดังนั้นอ่าอันเนี้ยเราก็มาลองดูนะแต่ตอนวีโนกราดอฟพิสูจน์นี่เขาพิสูจน์แค่ว่าจำนวนเต็มคี่นะที่มีค่ามากๆ สามารถเขียนอยู่ในรูปผลบวกของจำนวนเฉพาะสามจำนวนได้ โดยที่เวลาบอก ตัวที่มีค่ามากๆเนี่ยบางทีมันก็ เขาก็ไม่ได้คำนวณออกมาเป๊ะๆไงว่ามากนี่คือมากแค่ไหน แล้วก็ถึงมีคนไปพยายามเรียกว่า พัฒนา หรือว่า คำนวณอย่าง มีระเบียบมากยิ่งขึ้น หรือว่า หรือว่าเป็น step step มากขึ้นเพื่อให้ หรือดัดแปลงการพิสูจน์อะไรทำนองเนี้ยเพื่อให้รู้มากขึ้นว่าไอ้เวลาที่มีค่ามากเนี่ยมันมันมากประมาณไหนอะไรเงี้ยนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าล่าสุดก็คือน่าจะเป็น Helfgott นะเขาพิสูจน์ได้เรียบร้อยแล้วว่ามากแค่ไหนเหมือน อ่า อาจจะยี่สิบกว่าเลยหรือว่าคือเขาลดลงมาเยอะแหละนะจากที่แบบตอนแรกมันเป็น มันเกินมันเกินล้านล้านเลยแหละนะที่บอกว่า มากมากแค่ไหนเนี่ยมันมันจะตัวเลขมันเยอะมากนะดังนั้นพอยุคปัจจุบันเนี่ย คอมพิวเตอร์ก็มีคณิตศาสตร์ก็พัฒนาขึ้นเนี่ยเขาพยายามลดขอบเขตคำว่ามากเนี่ยลงมาให้มัน น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะดังนั้นข้อสามนะนี่ก็เชื่อมโยงกับ Goldbach Conjecture ในเวอร์ชันที่ Vinogradov ได้พิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้จะทำยังไงนะเขียนเป็นเฉพาะสามจำนวนก็ยังแนวคิดเดิมอ่ะ ก็คือว่าก็ดูในตารางเดิมเนี่ยตารางเดิมนี่เลยนะแล้วก็ไปดูจำนวนเฉพาะที่มันอยู่ใกล้ๆไอ้สามตัวเนี้ยนะเล็งไปไป แล้วพอขาดอะไรนิดๆหน่อยๆก็มาเติมเอาเองได้ในใจนะอย่างเช่นตอนสมมุติผมอยากดูที่ สองพันสองร้อยสิบห้า แล้วกันนะ สมมุติผมลบนี่ก่อนนะ สองพันสองร้อยสิบห้า ผมก็ไปเล็งจำนวนเฉพาะที่อยู่ใกล้ๆตัวนี้นะ สองพันสองร้อย แถวนี้เนี่ย สองพันสองร้อย เยอะแยะเลยนะ เออเอาเอาอ่าผมเล็งตัวไหนเนี่ยเนี่ยอันนี้นี่สองสองศูนย์เจ็ดใช่ไหม ผมก็เล็งไปละอ่าโอเคสองสองศูนย์เจ็ดผมขาดไปแปดไงซึ่งแปดมันคิดในใจได้ไงว่าคือห้าบวกสามแค่นี้ก็เสร็จละ ก็จะได้นี้มา อยากเล็งตัวอื่นก็ลองเล็งได้นะครับ มันมันเล็งได้หลายตัวอยู่แล้ว ดังนั้นก็ อันที่เหลือก็ลองคิดเอาเองนะครับ ก็จบข้อ สอง กับข้อ สาม แค่นี้นะ สรุปว่าข้อ สอง ข้อ สาม ก็คือในส่วนที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นว่ามันเป็นแบบฝึกหัดที่ให้ฝึกใช้คอมพิวเตอร์นะ ไม่ใช่แนวของทีม โอ ไอ เอ็ม โอ นะครับ ก็ทำเพื่อความ เพื่อความรู้นะ แล้วก็ให้มองเห็นงานวิจัยแนว computational number theory นะครับ ส่วนข้อ สี่ ก็เช่นกันนะ อ่า มันมีทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องซึ่งตอนหลังพิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะ คือ Erdős ตั้งข้อคาดเดาไว้นะว่า จำนวนเฉพาะเนี่ยสามารถเรียงต่อกันเป็นลำดับเลขคณิตยาวเท่าไหร่ก็ได้ ตอนแรกยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่ตอนหลังก็คือสิ่งที่เรียกว่า Green-Tao Theorem นะครับแป๊บนึงนะ ก็คือพิสูจน์ได้เลยนะว่าที่จริงแล้วเราหาสามารถหาจำนวนเฉพาะแบบ ที่เรียงกันเป็นลำดับเลขคณิตยาวเท่าไหร่ก็ได้นะ ยาว หนึ่งร้อย ก็มียาว สองร้อย ก็มียาว สามร้อย ก็มีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนั้นเรียกว่า Green-Tao Theorem แต่ว่าพอจะหาจริงๆเนี่ยเหมือนเดิมนะ เหมือนเหมือนตอน Vinogradov เนี่ยว่า รู้แค่ว่ามันต้องเป็นจำนวนเต็มที่มีค่ามากถึงจะเขียนอยู่ในรูปผลบวกของจำนวนเฉพาะ สาม ตัวได้ แล้วเวลามากเนี่ยมากแค่ไหนเนี่ยมันมันต้องไปคำนวณอีกเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่า Green-Tao จะพิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะว่าที่จริงแล้วสามารถหาจำนวนเฉพาะที่เรียงกันเป็นลำดับเลขคณิตยาวเท่าไหร่ก็ได้เนี่ย แต่ว่าพอให้หาจริงก็ไม่ได้หาง่ายๆนะ เพราะว่าตอนพิสูจน์เนี่ยมันเป็นเรียกว่ามันมันไม่ใช่ constructive proof คือไม่ได้สร้างให้ดู มันเป็นมัน existent โดยโดยใช้วิธีการทาง analysis อะไรเงี้ย แล้วก็เลยไม่ได้รู้หรอก ไม่ได้สร้างให้ดูจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นสมมติถ้าไปถามว่างั้นหาจำนวนเฉพาะที่เรียงต่อกันเป็นลำดับเลขคณิตยาวหนึ่งร้อยเนี่ยหามาให้ได้ไหมเนี่ย ปัจจุบันยังไม่มีใครหาได้นะ คือรู้แค่ว่ามันมีแหละ ถ้าหาต้องหาเจอ แต่ว่าก็ยังหาไม่เจอสักทีอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นปัจจุบันรู้สึกจะได้แค่ยาวแค่ ยี่สิบหก นะ ถ้าใครสามารถหาที่ยาวเกิน ยี่สิบหก ได้อะไรเงี้ย ก็ถือว่าทำลายสถิติโลกไว้เหมือนกันนะ ก็รายละเอียดนี่อยู่ในหนังสือของผมเหมือนกันนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผม แวะโฆษณาแป๊บนึงแล้วกันเนาะ ครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็คืออ่า ถ้าเราดูในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ของหนังสือเล่มนี้นะครับอ่าก็อยู่ตรงนี้นะที่ผมบอกว่ายาวสุดในปัจจุบันที่ใน record ที่ผมหาได้เนี่ยก็คือมันยาวได้แค่ ยี่สิบหก นะครับ โดยที่อ่า Green-Tao Theorem เนี่ยก็มีในหนังสือนี้เช่นกันนะ statement มัน อ่าก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ แต่ว่าก็คือสรุปว่ามันยาวเท่าไหร่ก็ได้นั่นแหละ แล้วก็ ดังนั้นยาวยาว ยี่สิบหก ยาว ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันมีแน่ๆนะครับ โดยโดย Green Tau Theorem พิสูจน์นะเป็นเป็นบทพิสูจน์ หรือว่า statement ของ Green Tau Theorem เนี่ยบอกเราว่ายาว ยี่สิบเจ็ด ก็มียาว ยี่สิบแปด ก็มียาว หนึ่งร้อย ยาว หนึ่งล้านเนี่ยมีหมดเลย แต่ว่าไอ้ที่หาจริงๆ หาได้จริงๆเนี่ยโดยใช้คอมพิวเตอร์รันให้ดูเลยเนี่ยแล้วก็ โชว์ให้ดูเลยว่าอันนี้คือไอ้ที่ยาว ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันยังไม่มีนะครับ ดังนั้นถ้าใครชอบแนว ทฤษฎีจำนวนผสมคอมพิวเตอร์ก็ลองแข่งกับเขาหาดูนะว่าจะทำลายสถิติสถิติโลกตอนนี้ได้ไหมว่าหาจำนวนเฉพาะนะที่เรียงต่อกันเป็นลำดับเลขคณิตยาวเกิน ยี่สิบหกเนี่ยได้ไหมนะครับ อ่ะโอเคกับโฆษณาเรียบร้อยแล้วนะก็ถ้าใครสนใจหนังสือนะก็อยู่ที่ศูนย์หนังสือจุฬานะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่า สำหรับม.ปลายหรือป.ตรีเนี่ยมันก็อาจจะเหมาะแค่บทที่ หนึ่ง สอง สาม แค่นั้นนะครับเพราะว่านอกนั้นก็จะเป็นของระดับป.โทป.เอกนะครับแล้วก็ภาษาที่ใช้ในหนังสือเล่มนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับโอเคอ่ะ กลับเข้าเรื่องต่อนะดังนั้นข้อสี่ก็คือมันเชื่อมโยงกับ Erdős conjecture กับ Green Tau Theorem คราวนี้เราแค่ยกตัวอย่างก็พอนะเขาบอกยกยกตัวอย่างการเขียนเชิงเฉพาะเรียงกันสามจำนวนเนี่ยแล้วก็เป็นลำดับเลขคณิตนะสาม ห้า เจ็ดก็เรียบร้อยแล้วเนาะเป็นลำดับเลขคณิตนะ แล้วก็สาม เจ็ด สิบเอ็ดอย่างนี้ก็ได้นะอืม ก็อันนี้เพิ่มทีละสี่อันนี้ก็เพิ่มทีละหกอย่างเงี้ยนะหรือถ้าเอาเยอะๆหน่อยนะแต่ไม่เยอะมากเนาะก็มีสี่สิบเจ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบเก้าเนี่ยเพิ่มทีละ หกนะแบบนี้เป็นต้นก็อยากได้เยอะกว่านี้ก็เนี่ยดูใน ดูใน เอ็น เอ เนี่ยแหละนะใส่ใน Wolfram Alpha ไปแล้วก็ลองเล็งๆดูเองเนี่ย แป๊บเดียวก็จะได้มาละ แต่แน่นอนที่ผมบอกไปว่านี่คือมันยาวสามไงผมเอาแค่สาม ถ้าหายาวยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันไม่ไม่ได้เล็งง่ายๆเลยนะโอ้โหคือ นั่นแหละมันมันมันถึงยากไงยังไม่มีใครทำได้นะยาวได้แค่ยี่สิบหกเองนะที่หามาได้จริงๆโดยใช้คอมพิวเตอร์รันดูนะครับ โอเคก็ดังนั้นโจทย์ปัญหา สี่จุดสอง ก็เฉลยครบหมดแล้วนะครับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ